เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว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 คุณดูคุณดูคุณดูแย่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 แล้วแย่แล้ว วันนี้เรามาอยู่กันในแมปที่ต้องหนีสัตว์ประหลาด นะ นั่นไงไอตัวนั้นนะเราต้องหนี ตัวอะไรไม่รู้เหมือนหนอนชาเขียว โอเคเราลุยเลย ไป เฮ้ยดูดิ ดูหน้ามันดิ <laughs> ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย ดูหน้ามันดิ ตัวอะไรไม่รู้ โอเค มาดูกันว่าเราจะ รอดพ้นจากมันหรือเปล่านะ ไอ้หนอนชาเขียวตัวเนี้ย ไม่น่ากลัวหรอก ไป วิ่ง ทันไหม โซนปลอดภัย วิ่งดู ดูหน้ามันเต็มๆ อื้อหือ ปากมันเริ่มเลยนะ เราจะไปยังไงอ่ะ เฮ้ยอย่าตบ เอาตาย โดนตบ ตบทำไมอ่ะตบเราทำไม โอเคเอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราต้องไปยังไง <laughs> ไอ้หนอนชาเขียว ทำไงดี อุ้ยเอาตายเลย ทำไงครับเนี่ย ไม่เป็นไร มันต้องมีทาง มันต้องมีทาง โอเค ปึ๊บปึ๊บ แล้วจะไปยังไงอะเนี่ย จะหนีตัวนี้ยังไง ไปไม่ได้เลยมันดัก หนอนชาเขียวมันดัก เราต้องลงมาก่อนไหม ก็ลงเองพวกเองก็ลงกันมากันสิ ไปเร็วจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละไปเร็ว ไป ไป มันตามมาหรือเปล่ามันตามมาหรือเปล่า ไป ไป ตามมาหรือเปล่าไม่รู้ ไปก่อน หรือเหมือนเราจะรอดจากมันแล้วปะ แต่มันอยู่ข้างล่างอ่ะเฮ้ยอย่านะ อย่านะ อย่านะ มีตัวเดียวปะ มันไม่ตามมาแล้วนะเฮ้ยตายมันตามมาแล้ว <laughs> ทำไงทำไง เฮ้ยโอเค โซนปลอดภัย โอ้ย โอเค ไปต่อ เฮ้ยพื้นหาย โอเค มันไม่ยุ่งกับเรามันไม่ยุ่งกับเรา สวย โอเคไปให้ไวเลย เฮ้ยโอ้โหอันนี้ตัวใหม่ แดงแจ๊ดเลย อันนี้ตัวใหม่ สีแดง โอเค ไปเฮ้ย เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วคนดู โอเค โซนปลอดภัยโซนปลอดภัยเอ้ยอย่า ทำไมทำเงี้ย เอ็งเป็นใคร เอ็งทำอย่างนี้ เอ็งต้องการอะไร ได้ เอ็งทำงี้กับพี่นะ เอ็งทำงี้กับพี่นะ เจอกัน โอเคทางสะดวกไป ทางสะดวกทางสะดวกรีบไปก่อน รีบไปก่อนวิ โอเค ยิงรีบยิงพลาด ฮึบฮึบ โอเคประหลาดไม่อยู่ ไอ้หนอนชาเขียวไม่อยู่เราก็ต้องรีบไป สวยมาก ช้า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 โอเค ฮึบ ฮึบฮึบ เฮ้ยหนอนชาเขียวมา แย่แล้วทำไง ทำไงดีโอเค ทางสะดวก สะดวก รีบไป ไป ไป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  ไปเร็ว ไปเร็วทุกคนเฮ้ยมันมาแล้ว อย่านะ อย่าตบกันนะ ไปเลยเพื่อน โอเคมันไปแล้วเฮ้ย What What the fuck ไม่ทำกันงี้อะ หลายทีละโอเค จะไม่ไว้ใจใครละ ผมจะไม่ไว้ใจใครแล้ว ถ้าเจอนะตบหมดอะ บอกเลยเอ๊ะทางสะดวกปลอดภัย นี่มันไปไล่คนอื่นอยู่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ทันไหมทันไหมมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอเคเข้าโซนไว้ก่อน ไปมันไปล่าคนอื่น จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ปึ๊บ ไปให้ไว ให้ไว โอเคทางสะดวกอยู่ เฮ้ยแย่ละ เฮ้ยโอ้โห เอาใหม่ไม่เป็นไร เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มันมาล่าเราคนเดียวเลย มันล่าผมคนเดียวเลยเนี่ย ยังไม่ไปล่าคนอื่นบ้างล่ะ ใจเย็น มาแล้วมาแล้ว ตามไม่ทันหรอก แน่จริงก็ตามไม่ทันดิ แน่จริงก็ตามไม่ทัน มาดิ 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 ปึ๊บโอเคปลอดภัย โอเค จังหวะนี้แหละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องให้มันไปใกล้ๆคนอื่นก่อน จังหวะนี้ โอเคทันทันทัน สวย ไปเร็ว มันล่าคนอื่นอยู่ตอนนี้ เป็นโอกาสของเรา โอเค ตัวสีแดงเนี่ยแหละ ทำไงเนี่ย อ่ะนะ ไอตัวเนี้ย อืม ไปเลย ไปเร็ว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  เร็ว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  <laughs> เราจะหนีจากมันยังไงตัวสีแดง ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ได้ไม่เป็นไร ไปไปไป ไป ไปเลยพี่เซียนแล้ว พี่เซียนแล้ว สวย โหดูหน้าตามัน ใครเป็นคนออกแบบ ไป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 เร็ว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  ไป เอ๊ะ ชิว ชิวชิว ไปทางสะดวก เฮ้ยมันมามันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไปเร็วเร็วไปไปเร็วน้องไปเร็วน้อง สวย เฮ้ย โอ้โหกระโดดพลาด โอ้ย มันตามผมคนเดียวเลยเนี่ย มันตามผมคนเดียวเลย ไป ไป เร็วเร็วเข้าไปยังเฮ้ยโอ้ย นี่ นอนไปล่าคนอื่นก่อน ไอตัวสีแดงนี่แหละ ปัญหา เฮ้ยโอเคอย่าอย่าเงยขึ้นมา อย่าเงยขึ้นมา ไป ตัวนี้แหละเราจะไปยังไง ไป ฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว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 คุณดูคุณดูคุณดูแย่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 แล้วแย่แล้วไป มันมาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้วไปไปรอดยังรอดยัง รอดยัง รอดยัง โอเค อันนี้คือรอด ใช่ไหมโอเคครับก็ถ้าน้องๆชื่นชอบคลิปนี้พี่ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องเบนซ์ไงกันด้วยนะแล้วอยากดูแมปอะไรก็คอมเมนต์กันมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย